ว้าว สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องผมมือนี้ผมสิพามาเบิ่งเหรียญครุฑพี่น้อง <coughs> ไว้ล้างอาถรรพ์พี่น้อง พวกคุณไสยมนต์ดำพี่น้อง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดพี่น้องครับ ครับผมมาชมด้วยกันนะครับ ครับไว้ล้างอาถรรพ์ ป้องกันคุณไสยมนต์ดำพี่น้อง เหรียญพญาครุฑปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้จะมีอิทธิฤทธิ์ในตัวพี่น้องดูอักขระคล้ายๆตัวยันพวกขอมยันพวกครับ ครับผมเพื่อนๆที่ เดินป่าเดินอะไรเนี่ยพี่น้อง เที่ยวป่าเที่ยวอะไรเนี่ย หรือแถวบ้านเฮานี่ไปกรีดยางไป ทำไร่ไถนาครับพกติดตัวไปได้พี่น้อง ขึ้นเขาลงห้วยพี่น้อง พกติดตัวไปได้ครับพี่น้อง มีอิทธิฤทธิ์ในตัวเองครับพี่น้อง ด้านหน้าเหรียญนี้จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของ เสด็จพ่อรัชกาลที่เก้าพี่น้อง เราอย่าไปว่ารอครับ เดี๋ยวเราจะรอพี่น้องรัชกาลที่เก้าภูมิพลอดุลยเดชครับ พี่น้องสวยงามพี่น้อง เห็นไหมพี่น้องผมจะให้ดูชัดๆพี่น้อง ครับผม เวลาเราไปเที่ยวเขาไปเที่ยวน้ำตกเอ้ยไปเที่ยวป่าเที่ยวเขา ที่เฮามักเฮาชอบพี่น้องพกติดตัวไปได้ครับสมัยก่อนนี้ผมจะเว้าประวัติสู่ฟังนะพี่น้อง พวกนายพรานเนี่ย ครับผมนายพรานเขาจะไปเดินป่า ใช่ไหมครับล่าสัตว์หาของป่าผลหมากรากไม้พี่น้องครับ ก็จะพกเหรียญนี้ไปด้วยครับพี่น้อง เวลาเขาจะนอนเขาก็จะเอาเนี่ยผมจะสาธิตให้ดูเลยนะครับพี่น้อง เวลาจะนอนปั๊บเนี่ยเขาก็จะเอาไป ตอกไว้ครับ ตอกไว้บนหัวพี่น้อง เอาไปตอกไว้ ที่หัวบนนอนน่ะครับ อืม เนี่ยสาธิตพี่น้องสาธิตไปด้วยนะครับพี่น้อง ดูไปด้วยสาธิตไปด้วยพี่น้อง เหรียญนี้จะมีอิทธิฤทธิ์ในตัวครับพวกงูพวกอะไรจะกลัวมากพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นงูเห่าหรืองูจงอางพี่น้อง สาธิตให้ดูด้วยนะพี่น้องครับผม เขาจะไปตอกงี้นะพี่น้องเนี่ยต้นไม้เงี้ยครับผม ย่างเราจะนอนใต้ต้นไม้นะพี่น้อง เนี่ยเราก็จะเขาจะเอามีดอะไรไป นั่นแล้วเขาก็จะไปเหน็บพี่น้อง ครับเหน็บไว้อะ ที่หัวเรานอนพวกภูตผีปีศาจ ก็จะไม่กล้ามายุ่งเกี่ยวด้วยพี่น้อง พวกนายทหารเหมือนกันถ้านายทหารส่วนมากเขาจะพกพวกเหรียญเนี่ยถ้าบางคนไม่ชอบพกพระพี่น้องเอาไปเหน็บไว้อย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็นอนข้างล่างพี่น้อง เวลา เวลาเขาจะกลับเนี่ย ตอนเช้ามาเขาก็ พวกนายพรานพวกอะไรเขาก็จะทอดออกพี่น้องทอดออกครับ สวยงามไหมพี่น้อง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พี่น้องครับผม ก่อนผมเกิดอีกพี่น้อง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สวยครับพญาครุฑดูดูชัดเลยครับพี่น้อง ครับ นะครับพี่น้อง ทางร้านอะไรที่เขาบอกพวกปลาหนันอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันที่บอกว่าถ้า หัวกับ พญาครุฑตรงกันเนี่ยพี่น้องจะมีราคาสูงมากมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้พี่น้องแต่ส่วนมากจะกลับกันนะพี่น้อง ใช่ไหมครับ อันนี้ อยากจะมาบอกให้ฟังพี่น้อง ลูกหลานถ้าใครมีนี่เก็บไว้นะพี่น้อง ผมเคยไปแล้วเคยไปคุยกับพี่สาวคนหนึ่งผมรู้จักเขาครับพี่น้อง เขาบอกลูกนี้ติดยางอมแงมเลยไม่หลับแน่นอนตีสองตีสามกลับบ้านโวยวายทำลายข้าวของพี่น้อง ผมก็บอก พอดีเขาบูชาเหรียญครุฑจากผมไปพี่น้องอันนี้ผมไม่เล่นนะผมพูดให้ฟังครับ ผมก็บอกเอาไปใส่ไว้ใต้หมอนพี่น้องหมอนเป็นบักนุ่นนะพี่น้องเนาะเอาบักนุ่นเอาไป มีดโกนกรีดบางๆแล้วก็เน็บลงไปพี่น้อง นอนมาถึงเดือนพี่น้องกลับตัวกลับใจไม่บ่ยากสูบยาบ้าอย่างเลยพี่น้อง เป็นคนดีมาตั้งแต่มื้อนั้นครับไปขับรถอะไรให้พระเอ่ยครับอืม ก็ขอวกกลับมานะพี่น้องพวกมนต์ดำคุณไสย พวกพูดผีปีศาจครับเขาจะเกรงครับพี่น้อง พญาครุฑนี้จะเอกสารของพวกทางราชการทางราชการของเฮานี้จะมีพญาครุฑทุกอันนะครับพี่น้อง บอกว่าจะเป็นแบงค์สมัยโบราณสมัยทุกวันนี้ก็มีพี่น้องอยู่ตรงมุมๆพี่น้อง ครับ มือนี้ก็ มาสาธยายให้ฟังนะครับพี่น้องเออครับผม เพื่อเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆพี่น้องนะครับเนาะครับผม ถ้าใครมีนี่อัดอัดกรอบ ไว้ให้ลูกให้หลานนะครับพี่น้อง แค้นคอนะครับบ่ต้องปลุกเสกยากครับคล้ายๆมากแกหรือพวก เอ่อพวกโค้ดนะพี่น้องพี่น้องรู้จักโค้ดไหมพวกโคดหินโคดขนุนโคดไผ่เนี่ยพี่น้องแข็งๆจำพวกพวกเดียวกับพวกเหล็กไหลพวกอะไรพี่น้องบ่ต้องปลุกเสกยากอ่ะพี่น้องเขาจะมีอิทธิฤทธิ์ในตัวของเขาเองครับพี่น้อง ครับงูจะกลัวมากเลยพี่น้องเราเดินเอา แขวนเหรียญพญาครุฑไปหรือใส่ กระเป๋ากางเกงไปพี่น้อง เออรีวิวอยู่รีวิวเหรียญครับ ใส่กระเป๋ากางเกงไปเนี่ยเราเดินทางแบบสบายๆพี่น้อง <laughs> งูเห็นงูย่านแล่นนี้ไว้บอกค้านนะพี่น้อง <laughs> ครับผม ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ มีเกร็ดความรู้สาระอะไรที่ผมจะ รู้ผมก็จะมา พูดให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะครับถ้าหากเพราะว่า ถ้าผมบอกยังผิดก็ขอโทษครับ ขอคำชี้แนะจากครูด้วยนะครับนะครับ ขอบคุณครับ